สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมนะวันนี้ก็มาขึ้นกรงจักร จะขึ้นรูปไปตรงนี้เนาะหรือว่าหน้าปก ที่ผมจะขึ้นรูปไปให้เนาะ ก็จะเป็นใบที่ห้า ไอ้ตัวนี้ว่าจะ ลงคลิปลืมว่าจะลงคลิปบอกสักหน่อยว่าการทำขอบมันต้องทำต้องประกอบ ขอบมันก่อนเนาะ ขอบนี้ต้องให้ สูงขึ้นมาประมาณหนึ่งเซนติเมตร ให้เอียงขึ้นมามันจะได้โค้งสวยเนาะ สำหรับกรงจักร ก็ต้องเจาะรูข้างในแล้วก็ ด้านในให้มันประกอบเป็นเดี๋ยว ใบต่อไปเดี๋ยวผมจะลงคลิปบอกเหมือนกัน นะครับ ก็ทำเป็นหกสิบหกซี่ก็ใส่เข้าไป แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้เป็นฐานล่างมันเนาะ ฐานล่างมันก็ใช้ประมาณ สามสิบองศาประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องเอียงมาก ถ้าเอียงมากเดี๋ยวมันจะ เวลาวางโถข้าวโถอะไรมัน วางยาก ก็ ก็ใช้มา ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้ว ไอ้นี่ ก็ทำเองก็ได้นะก็เจาะรูตรงกลาง เจาะรูตรงกลางตรงนี้ นะครับใช้ไม้ไผ่ขนาดใหญ่ก็ได้ อันใหญ่ก็ได้อันเล็กก็ได้อันประมาณนี้ก็ยิงไปติดกาวให้อยู่ตรงนี้ให้ล็อก ล็อกให้อยู่ตรงนี้ อันนี้คือ เอาไว้ใช้ดัดไม้เวลาเราขึ้นโครง นะครับ ก็ เอาก้นมัน ด้านก้นเสียบเข้าไปในรูนี้เนาะ เสียบไปในรู นี้ แล้วก็ดัด หมุน อ้อมเข้ามาโอเค แล้วก็มันจะโค้งมาอย่างนี้เนาะ คือดัดให้มันในในรูปได้ทรง ตามสัดส่วนของมันเนาะ แล้วก็ จะมาแบบตรงนี้หรือว่าเราจะเจาะเจาะริมๆก็ได้เจาะด้านข้างก็ได้ ผมจะเลือกเจาะตรงกลางเนาะ จะได้บิดบิดเข้ามาหาข้างในเนาะบิดเข้ามา แล้วก็ดัดดัดให้หมดเลยนะ นะครับ โอเค ก็ ดัดเข้าไปนะครับ การดัด ดัดตรงปลายตรงปลายไม่ต้องดัดก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะเสียบเข้าไปเดี๋ยวมันจะโค้ง ของมันเอง ก็แค่นี้นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็ ก็ตามนั้นนะครับราคาที่วางไว้แล้วก็ผมจะเพิ่มซี่เอ้ยเพิ่มลาย จะเพิ่มลวดลายแล้วก็เพิ่ม ความละเอียดให้มันดีกว่าเดิมให้สมกับราคาที่ผมขึ้นไป คือผมยกระดับ สินค้าขึ้นเฉยๆนะครับไม่ได้ว่าเออ ขนาดนั้นคือ อาจจะได้นิดๆหน่อยๆไม่ได้ไม่เยอะหรอกแต่ว่าเราทำเพื่อความสุข นะครับเนาะก็วันนี้ก็ รอติดตามว่า กงจักร เดี๋ยวจะอธิบายขั้นตอน การทำอีกต้องเป็นใบต่อไปเนาะเดี๋ยวจะอธิบายแต่ถ้าเสร็จขึ้นลาย ขึ้นลายเสร็จเดี๋ยวจะเอามาให้ดู แล้วก็ไปจบคลิปสุดท้ายเหมือนเดิมก็คือ ใส่ประตูใส่ก้นเรียบร้อยทุกอย่างเนาะ เดี๋ยวอันสุดท้ายเนาะไปที่สามผมจะลองขึ้นอันใหญ่ดูมันจะได้ไหมถ้าไม่ได้ก็เอาตามนี้นะครับเนาะวันนี้ไม่มีอะไรมากก็สวัสดีครับ